สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูกิฟต์แล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ มาเจอกันในเทอมสองนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเย็บปักถักร้อยเหมือนเดิมนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสอยซ่อนด้ายค่ะ อันดับแรกเรามาดูความหมายของการสอยซ่อนด้ายก่อนนะคะ การสอยซ่อนด้ายนะคะ หมายถึงการทำชายผ้าให้สำเร็จวิธีหนึ่ง โดยพับริมผ้าไปด้านใน แล้วเย็บตึงไว้ไม่ให้เห็นด้ายที่ผ้าด้านนอก มักใช้เย็บชายเสื้อ ชายกระโปรง ชายกางเกง และปลายแขนเสื้อค่ะ ครูกิฟก็มีวิดีโอเกี่ยวกับการสอยซ่อนด้ายมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจดูด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีชิ้นงานด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ออกมาเลยค่ะ แล้วก็สอดที่รูเข็มเลย เนี่ยค่ะ แบบนี้ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ความยาวนะคะก็ให้พอดีกับผ้านะคะที่เราจะเย็บนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ทำให้เป็นปมค่ะ พันรอบเข็มแบบนี้นะคะ แล้วดึงค่ะ ดึงนะคะ อ่ะ ดึง ดึงให้สุดเลยนะคะ นี่เราก็ได้ปมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพับผ้านะคะ ให้เป็นสองทบนะคะ หนึ่งทบ อ่ะ สองทบ ได้สองทบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ กลัดเอาไว้นะคะ กลัดเอาไว้แบบนี้ค่ะ เพราะเวลาที่เรานะคะจะสอยผ้านะคะ ผ้าก็จะได้ไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาสวยเส้นตรงค่ะ แบบนี้นะคะ กลัดไว้แบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มสอยเลยนะคะ เราจะสอดเข็มเข้าไปนะคะ ตรงที่เราพับไว้สองทบนะคะ สอดเข้าไปข้างในค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงค่ะ ดึงให้สุดเลยนะคะ ดึงให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดแล้วนะคะ ติดอะไรเหรอคะ ติดปมค่ะ ปมที่เราทำไว้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ ตรงปลาย เอ่อ ด้ายนะคะ เกิดอะไรขึ้นดึงค่ะ ดึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าปมของเรานะคะ ด้ายของเราจะซ่อนอยู่ข้างในผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เอาเข็มนะคะ สอดลงไปข้างล่างนะคะ เกี่ยวผ้าขึ้นมาเพียงนิดเดียว เอ่อ ไม่ให้โดนตรงที่เราทบไว้นะคะ ดึงให้สุดเลยค่ะ ดึงให้สุดเลย เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สอดเข็มเข้าไปในผ้าแบบนี้ค่ะ เอาเข็มซ่อนไว้ข้างในนะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็ให้เข็มโผล่ออกมาแล้วดึงเลยค่ะ ดึงให้สุดนะคะ ต่อไปนะคะก็เกี่ยวผ้าขาวข้างล่างนะคะ ขึ้นมาเพียงนิดเดียวนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงให้สุดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ดูชัดๆอีกครั้งนะคะ สอดเข็มเข้าไปตรงด้ายสีดำตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็ให้เข็มโผล่ออกมานะคะ สังเกตได้ว่าด้ายนะคะจะซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ตรง เอ่อ สองทบที่เราทบไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปก็สอดเข็มลงเกี่ยวผ้าข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ เกี่ยวเพียงนิดเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดเข็มเข้าไปในผ้า ซ่อนเข็มไว้ ซ่อนด้ายไว้นะคะ แล้วก็ดึงให้สุดแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนสุดผ้านะคะ ผ้าจะยาวหรือสั้นนะคะ ก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ ไปจนสุดเลยนะคะ สอดเข็มเข้าไปในผ้าค่ะ แล้วก็ซ่อนด้ายไว้นะคะ นี่ไงคะ เขาถึงเรียกว่า สอยซ่อนด้าย เพราะเราซ่อนเข็มซ่อนด้ายไว้ในผ้าแบบนี้นะคะ เรียกตามลักษณะของงานนะคะ ที่เราทำไม่สงสัยแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็สามารถทำได้เองที่บ้านง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ทุกคนทำได้ค่ะ ในกรณีนะคะที่ใช้ผ้าและด้ายสีเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานนะคะ กลมกลืนนะคะ ไม่เห็นรอยเย็บงานนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานของเรานะคะ ละเอียดขึ้นนะคะ ดูดีมากเลยค่ะ แต่ที่นำมาให้ดูกันนะคะ คนละสีก็เพราะว่าจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เวลาที่ สอดเข็มนะคะ ซ่อนด้ายนะคะ ก็จะได้เห็นวิธีทำได้ชัดขึ้นค่ะ ก็เลยใช้ด้ายคนละสีกับผ้านะคะ วันนี้ก็ใช้ด้ายสีดำนะคะ เวลาที่เพื่อนๆจะเอาไปสอยซ่อนด้ายเองใช่ไหมคะ ก็จะมีด้ายให้เลือกหลากหลายอะค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลือกได้นะคะ กับสีผ้าให้เป็นสีเดียวกันนะคะ เวลาเย็บค่ะงานก็จะละเอียดนะคะ ละเอียดมากขึ้นเลยค่ะ ก็จะทำให้รอยที่เราเย็บไปค่ะ มองแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ก็เป็นวิธีการสอยซ่อนด้ายนะคะ ก็สอยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวดึงเข็มหมุดออกเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็จะทำให้เราสอยได้ง่ายขึ้นนะคะ ด้ายจะได้ไม่ไปเกี่ยวเข็มหมุดนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ สำหรับการสอยซ่อนด้ายชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ วิธีการสอยซ่อนด้ายนี้นะคะ ก็จะสามารถเอาไปใช้กับ การเย็บชายกระโปรงนะคะ เมื่อชายกระโปรงนะคะ ขาดหลุดลุ่ยใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้วิธีสอยซ่อนด้ายเนี่ยค่ะ สามารถสอยได้ที่บ้านเลยนะคะ เมื่อดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันง่ายนิดเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สอยซ่อนด้ายนะคะ มาจนสุดผ้าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูวิธีปิดแล้วก็ตัดปลายด้ายกันนะคะ เกี่ยวผ้าด้านล่างนะคะ เพียงนิดเดียวนะคะ เช่นเคย แล้วใช้ปลายด้ายนะคะ พันที่หัวเข็มสามรอบค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงให้สุดเลยนะคะ ก็จบชิ้นงานนะคะ สำหรับการสอยซ่อนด้ายนะคะ ใช้กรรไกรตัดปลายด้ายนะคะ แล้วก็ดึงเข็มหมุดออกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ และก็นี่คือด้านหลังนะคะ ที่เราสอยมานะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ก็จะสวยงามละเอียดแบบนี้นะคะ ด้ายก็จะซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูดีนะคะ สวยงามค่ะ เราใช้ด้ายสีดำใช่ไหมคะ ก็จะเห็นนิดหน่อยนะคะ ก็จะเห็นนิดหน่อย แต่ถ้าเราใช้ด้ายสีขาวนะคะ ก็จะกลมกลืนไปเลยค่ะ จะมองไม่เห็นแบบนี้นะคะ ก็เลือกได้ให้ถูกกับสีของผ้าแล้วกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของการสอยซ่อนด้ายกันนะคะ การสอยซ่อนด้ายนะคะ ใช้สำหรับสอยชายเสื้อ ข้อสอง ใช้สำหรับสอยปลายแขนเสื้อ ข้อสาม ใช้สำหรับสอยชายกระโปรง และข้อที่สี่ ใช้สำหรับสอยชายกางเกงค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ครูกิฟขอฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เย็บผ้าแบบการสอยซ่อนด้ายคนละหนึ่งชิ้นงาน โดยคุณครูให้เวลาในการทำงานนะคะ หนึ่งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเราจะงดคลิปและให้เด็กๆทำงานนะคะ และนำผลงานเขียนชื่อเลขที่ชั้น ส่งผลงานได้ในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูกิฟได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ อย่าลืมทำงานที่ครูกิฟสั่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย